ทำเอาตื่นเต้นกันรัวๆสนามศุภชลาศัยขึ้นรูปสี่สาว Blackpink รับคอนเสิร์ต เจ็ดถึงแปด มกราคมนี้ เมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาสนามกีฬาแห่งชาติสนามศุภชลาศัยได้ติดโปสเตอร์ขนาดใหญ่ของวง Blackpink ซึ่งเป็นรูปของ Jennie Lisa Rose และ Jisoo สี่สาววงไอดอลเกาหลี Blackpink ก่อนที่จะมีการจัดคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะและสำหรับคอนเสิร์ต World Tour ของ Blackpink เริ่มมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ต่อที่แอตแลนตาสหรัฐอเมริกา ลอนดอน ประเทศอังกฤษ ปารีส ประเทศฝรั่งเศส และเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Blackpink จะเริ่มกลับมาแสดงที่เอเชีย โดยเริ่มปักหมุดที่ประเทศไทยเป็นที่แรกในวันที่ เจ็ด มกราคม แล้วไปต่อที่ฮ่องกง ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ จบทัวร์ที่ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ค่ะ ทั้งนี้ Blackpink เพิ่งปล่อยผลงานใหม่ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่ใช้ชื่อว่า Born Pink ทำยอดขายอัลบั้มได้ไม่น้อยกว่า สอง ล้านก๊อปปี้ โดยทางบริษัท Live Nation Tero Entertainment จำกัด เป็นบริษัทที่ประมูลงานได้มา ซึ่งการจัดคอนเสิร์ต World Tour ในไทย ทางททท.มั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับที่ดี โดยจะดึงนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเข้ามาชมคอนเสิร์ต Blackpink และกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยสนามศุภชลาศัยมีความจุผู้เข้าชมราวเกือบ สองหมื่น คน และเคยจัดคอนเสิร์ตดังอย่างคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็คสัน Dangerous World Tour เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มาก่อนค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.